นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเจ้าตัวสแปม NGL นะครับ เอาไว้เกียนนะครับ ก็ถ้าอยากได้ก็เข้ามาเอาที่ Discord นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ โหลดเสร็จปุ๊บ แตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เปิดไฟล์มานะครับ แล้วก็กดรันนะครับ ก็ไป Copy ลิงก์มานะครับ ก๊อปลิงก์มา เอาแค่ตัวข้างหลังนะ ปึ๊บ แล้วก็เมสเสจที่เราจะทักไปหาเขานะครับ ก็เอาเป็นนะครับ แล้วก็เอาสัก 50แล้วกัน อันนี้ครับ ก็ทำการยิงแล้วนะครับ นี่ เข้ารวดเร็วนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ